สวัสดีค่ะสาวเลยในต่างแดนอังกฤษนะคะ ตอนนี้ห้าโมงสี่ครึ่งแล้วนะคะแม่บ้านจะมาเฮ็ดกับข้าววันนี้จะทำอะไรทานนะคะ อาหารเย็นวันนี้นะคะโอ้ <laughs> อันนี้แม่บ้านสิย่าง chicken salad นะคะให้พ่อบ้าน <coughs> แล้วก็อันนี้ปลาแซลมอนนะคะกับมักแล้วก็สิย่างกินกับสลัดของลูกคือกันมาเบิ่งกันนะคะก็จะทำการย่างนะคะ อันนี้ก็อัน grill เฮาย่างย่างแก๊สเนี่ยแหละย่างแก๊สแม่บ้านมักไว้มักใส่ซอสหอยหยังนี่ล่ะใส่ซีอิ๊วขาวสินะน้ำอันนี้นะคะซอสปรุงรสมักตามใจชอบล่ะค่ะว่าง่าย <laughs> อันนี้แซลมอนนะคะมักแม่บ้านก็มักปลาแซลมอนอันนี้ของลูกผู้ละชิ้นทำการย่างนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้นะคะสิกินกับ chicken เฮานะคะ ครชครชบ่แม่บ้านก็ออกเสียงบ่ถืออาหารแลงของลูกกับพ่อบ้านนะคะก็สิเป็นประมาณนี้ ก็สิเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็คน อันนี้มันเป็นรสอีหยังก็ tomato and garlic แล้วมันก็สิพองโตนะคะ มันก็สิอืดก็สิพองโตอุ๊ย <laughs> นี่นะคะ มันก็เริ่มอืดขึ้นมาประมาณนี้นะคะ อืดก็จนบ่มีน้ำนี่แหละค่ะอันนี้ก็ใช้ได้ละ ตั้งใจแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เห็นอันแม่บ้านอยู่ดอก ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดสลัดนะคะ เตรียมสลัดไว้บ่เฮ็ดหลายนะคะก็ให้คุณลูกกับคุณสามีนี่ล่ะก็สิบ่กินกระดอดอกสลัดนี่สิแบ่งอันนี้เอาไว้ มีแตงกวาด้วยนะคะมื้อนี้แดดดีตอนแลงแดดดีแดดแป้งแซงเนี่ยเป็นฟ้าครึ้มแดดออกก็อุ่นนะคะ แดดออกก็เริ่มอุ่น มื้ออื่นค่อยสิพากันออกไปเดินกันนะคะ ออกสิพาไปเดิน นี่เพื่อนมันทวงว่าใส่มีดใหญ่ว่าซั่น <laughs> ใหญ่ค่ะ ใส่มีดใหญ่อยู่ มันก็มีมีดน้อยก็มีอยู่แต่ว่ามักอันนี้มันคม อันนี้ขนมาจากเมืองไทยนะคะนี่ มีดอยู่นี่ก็มีอยู่ล่ะ แต่ว่าไปไปเมืองไทยว่ามีดบางมันหลาย เขาเอิ้นเรียกมีดบางเนาะ มีดฝานนั่นฝานนี่ อืม อืม เขือเทศอันนี้มันแซ่บนะ เบบี้พลัม ลูกเล็กๆ จะเข้าสิกินไหบ่ล่ะลูกก็ได้ แต่ว่าไว้นี้ก่อน อันนี้นะคะ อะวาคาโดบ่ Healthy version คันแดดออกนี่กินสลัดนี่ค่อยแซ่บเนาะ แม่บ้านหนึ่งข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งข้าวเหนียวของแม่บ้าน <laughs> เดี๋ยวสอนก่อน มันออกง่ายๆค่ะ มันเป็นมันๆนี่แหละ ก็แซ่บดีอยู่ โอ้ ลูกมันแข็ง บ้านเห็นก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะ จงไว้บ่ออกเบิดดอก เฮ็ดจั่งซี้มันก็หลุดออกมาแล้ว เปลือก ล้างมือ ใส่ซิมมันก่อน อืม อืม แซ่บตัวละเนาะ มันมันดี สลัดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
Shit goes down.
นี่นะคะ
He resurfaces at the mercy of
chicken เรา อาจจะเสียงดังยังน้อยนะคะ แม่บ้านเบิ่งหนัง
injecting prisoners with experimental vaccines.
Z Z Nation ตัวแสบนะ Z Nation เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวไปนำเบิ่งหนังไปนำ
Unauthorized request. Requested identification not available at this time. Apparently, they don't know who they're dealing with.
แม่บ้านสิหั่นไว้แต่ว่าพ่อบ้านกับคุณลูกเพิ่นบ่ทันได้อยากกินตอนนี้อยากกิน
Disease must think he's one of them.
อ่า หกโมง ครึ่งว่าซั่น
That must be why Zimmerman and the others kidnapped him so they can get to the drugs.
เดี๋ยว แม่บ้าน หั่นแล้วก็สิห่อฟอยล์
Now, I like drugs much as the next guy, but there ain't enough dope in the world that's gonna make me wanna be out there walking around with them Viagra C's.
ไว้
Let's go.
นี่นะคะ ถึงเวลาเสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ เสียงดังจักหน่อยนะคะขึ้นแม่บ้านว่าล่ะ <laughs> I'm watching tele Netflix นะคะ Netflix Oops Picture
You know, before the apocalypse, I had the same effect on the ladies.
Sure doesn't look operational.
นี่นะคะพอนี้แล้วมันสิเป็น
All those zombies up there
ประมาณนี้นะคะ โกรชโกรช เอา
must have wanted something down here. Yeah, well, what?
Same thing they always want. Brains.
No. Something different. Something inside is attracting them like a magnet. I feel it.
Well, happy damn birthday.
Oh, reminds me of my fiftieth.
Happy birthday, Doctor Kerr.
Dibs on the last rose. What? I can't help it. Damn vaccine makes me crave sugar.
Well, if you start craving brains, let me know.
Uh-huh.
Clean food นะคะ
Puppies and cats.
อาหาร clean clean แล้วเติมมา นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ
You're going to a much better place.
อันนี้ของลูกนะคะแม่บ้านสลัดครีมนิดหน่อยบ่ใส่หลาย
Murphy, considering the situation, how did you...
อ๋อพอแล้ว
Plugs.
Here they come.
บ่ออก สิเบิดแล้ว <laughs>
They know to be working on a vaccine
อันนี้ของพ่อบ้านนะคะ ไก่ที่แม่บ้านหั่นเรียบร้อยแล้ว
What's this?
It's Doctor Murch, that's the bitch that did this to me!
Okay, okay.
Doctor Murch, I just got through telling you.
Don't believe her!
I took the suit off after my shift.
At what time?
Alright, leave a little bit.
And then what?
Tossed it in the incinerator and went to decontamination.
Let's back up a second.
Yeah, how many times
When you took off your suit, in what order did you remove your items?
I follow protocol.
Which is?
Boots. I unzipped my suit, removed it, the gloves.
And then what?
Tossed it in the incinerator.
And went straight to...
To decontamination.
Did you notice anything different on this day when handling your samples?
นี่นะคะ
I, I did.
ตาดา
As I've always done, I left the samples exactly where I found them.
เหลือเป็นแม่บ้านกิน
Were in contact with anything in the lab, anything sharp that could have
เอง เนี่ยค่ะ
punctured your...
อาหารเย็นพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
But something happened. There's no denying it.
No, but it's wrong.
นี่นะคะ อาหารอันนี้ของพ่อบ้านแม่บ้านกิน
Nobody's investigated why the alarm went off.
มื้อนี้บ่อยากกินคือเขา
Find out what form of contamination set off a pathogen
ว่าสันเถาะอยากกินแกง หน่อไม้
No.
alarm.
This is...
Put these on.
นี่แหละค่ะ อาหารของแม่
And you gotta hit that button marked decontamination in front of you there, T J.
บ้าน เนี่ยอาหารของ โซฟีตอนนี้เขานั่งเบิ่งหนังในห้องครัวนำกันนะกับข้าวเหนียว Enjoy dinner สวัสดีค่ะ